สวัสดีค่ะทุกคนบูมสาวใต้อยู่สวีเดน <laughs> บูมมันขับรถว่าจะไปซื้อปลาแซลมอนมากิน ดิบ ถึงบูมก็หันมาเห็นนี่ เห็ดค่ะเห็ด บูมคาดว่าน่าจะเป็นเห็ดผึ้ง เดี๋ยวนะ นี่ค่ะ เดี๋ยวไปอีกทีก่อน อ๋อเห็ดผึ้งค่ะ สี่ดอกนี้แหละ น่าจะได้แกงพอดีเลยค่ะนี่ค่ะ เห็ดผึ้งเห็ดผึ้งเห็ดผึ้ง ดูค่ะ โอ้ยดูค่ะพี่น้องโอ้ย อย่างสวยเลยดูค่ะเห็ดผึ้ง โอ้ยสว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 ย เห็ดผึ้งค่ะเห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งเห็ดผึ้ง ดูค่ะสวยมากเลย โอ้ยดูค่ะ กบก่อน กบก่อน เห็ดผึ้งค่ะ นี่ค่ะ นี่ เดี๋ยวนะ กำลังอีตังโกงอะ ไม่ลุยตังโกงเหมือนปืน นี่ค่ะ นี่นี่นี่ดู แบบเหลี่ยมๆแบบนี้ว่านะ แหลกค่ะ นี่ค่ะ มือหนึ่ง เห็ดผึ้งค่ะ เห็ดผึ้ง พอดีเลย โอ้ยสวยพอดีเลยค่ะเพื่อนๆดู งาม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  เห็ดผึ้งออกแล้วค่ะนี่ เมื่อเช้าเจอเห็ดผึ้งค่ะลายนี่เจอเห็ดผึ้ง ดูค่ะ ดูค่ะ เห็ดผึ้งเห็ดผึ้ง เดี๋ยวตรงนี้ออกกิดนึงเลย เห็ดผึ้งมาแล้วพี่น้อง ดูค่ะ โอ้ยสวยอ่ะ ดูค่ะ ดูเพื่อนๆสวย สวยยังไงสี่ดอก โชว์นี่สี่ดอกเพื่อนๆเลย งามแค่แล้ว ว้ายดีใจ ดีใจอย่างแรง นี่ดูค่ะ สวยมากเลย ไปค่ะไปต่อเดี๋ยวบูมท้ายสั้นๆก่อนนะ <laughs> บูมขับรถทีบอยู่ไปดูว่าจะมีเห็ดเลยไหมนะคะดูค่ะสวยมากดีใจดีใจเห็ดมาแล้วเห็ดมาแล้ว เห็ดมาแล้วไว้เจอกันแล้วนะคะสวัสดีค่ะ